หญิงคนหนึ่งเคยช่วยเด็กจากการจมน้ำเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่เธอดึงขึ้นมาอาจไม่ใช่แค่เด็กคนนั้น เรื่องราวความดีที่ควรจบลงอย่างงดงามกลับกลายเป็นบางสิ่งที่เธอไม่อาจหนีได้ตลอดไป ถ้าคุณได้ยินเสียงน้ำเรียก คุณจะกล้าตอบกลับไหม หญิงช่วยเด็กจมน้ำผ่านไป ยี่สิบ ปีเด็กคนนั้นโตเป็นมหาเศรษฐีกลับมาตอบแทนบุญคุณ สายลมเย็นของปลายฤดูฝนพัดผ่านต้นไม้ริมคลอง เสียงน้ำไหลเชี่ยวดังแทรกผ่านเสียงจิ้งหรีดยามเย็น แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันทอดผ่านผิวน้ำเป็นประกายสีทองแดง หญิงสาววัยสามสิบคนหนึ่งเดินลัดเลาะริมคลอง รองเท้าแตะของเธอเปียกน้ำและเต็มไปด้วยโคลน มือของเธอถือถุงผักจากตลาดในหมู่บ้าน จู่ๆเธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เสียงนั้นแหลมสูงและเต็มไปด้วยความตื่นกลัว เธอหันขวับไปตามเสียงโดยไม่ลังเล เด็กชายคนหนึ่งกำลังตะเกียกตะกายอยู่กลางน้ำ ร่างเล็กของเขาดิ้นรนถูกพัดไปตามกระแสน้ำแรง ดวงตาเบิกกว้างเปี่ยมด้วยความตื่นตระหนก หญิงสาวทิ้งถุงผักทันที เธอกระโจนลงน้ำโดยไม่คิดชีวิต ร่างของเธอถูกกระแสน้ำดึงรั้งจนแทบหายใจไม่ออก น้ำเย็นเฉียบซึมเข้าสู่เสื้อผ้าทำให้ร่างกายสั่นสะท้าน เสียงหัวใจเต้นรัวในอกดังกว่าคลื่นน้ำ มือของเธอคว้าหาเด็กคนนั้นในน้ำขุ่นมัว เธอรู้สึกถึงบางสิ่งเคลื่อนไหวใกล้ๆ นิ้วของเธอสัมผัสแขนเล็กๆที่กำลังอ่อนแรง ด้วยแรงเฮือกสุดท้ายเธอฉุดเด็กขึ้นเหนือน้ำ ทั้งคู่สำลักน้ำและไออย่างหนักเมื่อถึงฝั่ง เธอนอนหอบหายใจอยู่ริมคลองหญ้าเปียกแนบตัว เด็กชายกอดเธอไว้แน่นตัวสั่นงันงก เวลาผ่านไป ยี่สิบ ปีต่อมา ที่ดินผืนเดียวกันถูกปรับปรุงเป็นรีสอร์ทหรูริมคลอง มีการจัดงานเลี้ยงใหญ่ภายในสวนใต้ต้นไม้เก่าแก่ หญิงวัยกลางคนเดินผ่านรั้วไม้เก่าๆด้วยความสงสัย มีการ์ดเชิญสีทองส่งมาหาเธอไม่มีชื่อผู้เชิญ แค่ระบุว่ากรุณามาร่วมในวันสำคัญของชีวิตใครคนหนึ่ง เธอเดินเข้าไปในงานอย่างไม่แน่ใจ แสงไฟสว่างไสวกลิ่นดอกไม้หอมอ่อนๆลอยในอากาศ เสียงดนตรีบรรเลงเบาๆเคล้ากับเสียงผู้คน ทุกสายตาหันมามองเธอ รวมถึงชายหนุ่มในชุดสูทหรูที่ยืนอยู่กลางงาน เขาเดินตรงเข้ามาดวงตาคมลึกจ้องมาที่เธอ คุณจำผมไม่ได้ใช่ไหมครับ น้ำเสียงของเขาสั่นเล็กน้อย เธอมองหน้าเขาสับสนและประหม่า เขาหยิบรูปถ่ายเก่าจากกระเป๋า เป็นภาพเด็กชายเปียกปอนในอ้อมกอดของหญิงสาวริมคลอง มือของเธอสั่นทันทีเมื่อเห็นรูปนั้น เขายิ้มทั้งน้ำตา วันนั้นคุณช่วยชีวิตผมไว้ วันนี้ผมอยากตอบแทนคุณ เขาพาเธอเดินผ่านผู้คนที่ยืนปรบมือ พาเธอขึ้นไปบนเวทีที่มีแสงไฟส่องสว่าง บนเวทีมีพานทองวางเอกสารหลายชุด เธอหันไปมองเขาอย่างงุนงง เขายิ้มและพูดว่า ให้ฉันเขียนต่อไหม เขายิ้มและพูดว่า ทั้งหมดนี้เป็นของคุณ บ้านที่ดินรีสอร์ทและหุ้นในบริษัทของผม เสียงคนในงานเงียบกริบ มีเพียงเสียงลมหายใจที่แผ่วเบา หญิงคนนั้นยืนนิ่งไม่ขยับ หัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินในหู มือของเธอกำเอกสารแน่นโดยไม่รู้ตัว สายตาเธอเริ่มพร่ามัวน้ำตาไหลลงแก้มช้าๆ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ เสียงของเธอสั่นเธอพยายามควบคุมตัวเอง แค่ช่วยชีวิตคนคนหนึ่งแค่ทำในสิ่งที่ควรทำ ชายหนุ่มมองเธอนิ่ง เพราะวันนั้นคุณไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว เพราะถ้าคุณไม่ช่วยผมคงไม่มีวันนี้ สายลมอุ่นพัดผ่านสวน กลิ่นดอกไม้และเสียงต้นไม้ไหวเสียดสีกัน ผู้คนในงานเริ่มน้ำตาซึมตาม ทันใดนั้น เสียงระเบิดเล็กๆดังมาจากด้านหลังเวที ทุกคนหันขวับไปมองทันที กลุ่มควันสีขาวลอยขึ้นมาจากกล่องไฟ ไฟบางจุดเริ่มกระพริบ เจ้าหน้าที่รีบวิ่งเข้ามาแต่อะไรบางอย่างผิดปกติ หญิงคนนั้นหันไปสบตาชายหนุ่ม ใบหน้าของเขาเคร่งเครียดขึ้นทันที ออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เขาพูดเสียงต่ำ ก่อนที่เธอจะทันขยับ ไฟทั้งงานก็ดับวูบ เสียงกรีดร้องดังขึ้นทั่วบริเวณ ท่ามกลางความมืด เธอรู้สึกถึงมือใครบางคนคว้าข้อมือเธอแน่น แรงบีบนั้นหนักกว่าปกติเย็นกว่าที่ควรจะเป็น เธอพยายามหันไปมอง แต่ภาพที่เห็นไม่ใช่ใบหน้าของชายหนุ่มเมื่อครู่ เป็นใบหน้าที่เธอจำได้ ใบหน้าที่ไม่ควรจะมีอยู่ในงานเลี้ยงนี้ ใบหน้าของชายคนหนึ่งที่เธอเคยเห็นในข่าว ข่าวอุบัติเหตุจมน้ำเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ชายคนนั้นควรจะตายไปแล้ว แต่เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอ ดวงตาว่างเปล่า ผิวซีดขาวราวกับกระดาษ เขาเอียงคอเล็กน้อย แล้วยิ้ม ให้เขายิ้มต่อไหม เขาเอียงคอเล็กน้อย แล้วยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่มีชีวิต เย็นชา ไร้แววอารมณ์ใดๆ เธอผงะถอยหลัง แต่แรงบีบที่ข้อมือกลับแน่นขึ้น เหมือนจะฝังเธอลงไปกับพื้น เสียงคนในงานเริ่มแตกตื่น แต่บรรยากาศกลับเหมือนถูกกลืนหายไป ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีแสงไฟ มีเพียงความมืดและกลิ่นบางอย่าง กลิ่นชื้นของน้ำ กลิ่นโคลน และกลิ่นเน่าอ่อนๆที่ค่อยๆชัดขึ้น เธอพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เหมือนมีบางอย่างทับไว้ ใบหน้าซีดนั้นก้มเข้ามาใกล้ ดวงตาของเขาจ้องลึกเข้ามาในใจของเธอ ลมหายใจของเขาเย็นเฉียบ คล้ายลมหายใจจากใต้ผิวน้ำ ทำไมไม่ใช่เขาเหรอ เธอพึมพำเบาๆ ราวกับถามตัวเอง ชายคนนั้นเอียงหัวอีกครั้ง ยิ้มยังคงอยู่ แต่ดวงตานั้นเปลี่ยนไป มืดสนิท ลึก และเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ไหลวนอยู่ข้างใน ทันใดนั้น เสียงของชายหนุ่มเจ้าของงานดังขึ้นจากด้านหลัง ปล่อยเธอ เขาวิ่งฝ่าความมืดเข้ามา พุ่งชนชายซีดคนนั้นเต็มแรง แรงกระแทกทำให้มือที่บีบเธอหลุดออก เธอล้มลงกับพื้น หอบหายใจแรง เหมือนเพิ่งหลุดจากน้ำ แต่เมื่อเงยหน้าขึ้น ชายซีดคนนั้นหายไปแล้ว หายไปโดยไม่มีร่องรอย ชายหนุ่มเจ้าของงานวิ่งเข้ามาช่วยพยุงเธอ แสงไฟบางส่วนเริ่มกลับคืนมา แต่บางจุดยังคงกระพริบและสั่นไหว เขามองเธอด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป มีบางอย่างในแววตานั้น ไม่ใช่ความตกใจ ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความรู้ คุณรู้จักเขาใช่ไหม เธอถามเสียงสั่น เขาพยักหน้า ช้าๆ นิ่ง จริงจัง เขาคือผมในอีกทางหนึ่ง ให้ความจริงค่อยๆเผยตัวต่อไปไหม เขาคือผมในอีกทางหนึ่ง เสียงของเขาเบา แต่หนักแน่น แทรกผ่านความมืดที่ยังไม่จาง เธอเบิกตากว้าง ลมหายใจติดขัด ขาทั้งสองข้างชาไปชั่วขณะ คุณหมายความว่ายังไง เธอกระซิบถาม แม้ในใจจะไม่อยากรู้คำตอบนั้นเลย เขาหลบตา เงียบ ก่อนจะพูดช้าๆ วันนั้นผมจมน้ำนานกว่าที่ใครจะคิด ร่างกายผมถูกดึงลงไปลึกมาก ลึกกว่าก้นคลอง แสงไฟบนเวทีดับอีกครั้ง เสียงลมพัดสวนกลับมา แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ลมธรรมดา มันพาเสียงกระซิบบางอย่างมาด้วย เสียงที่ฟังไม่ออกว่าเป็นคำพูดหรือเสียงร้อง เขายืนตัวตรง สายตาจับจ้องที่จุดหนึ่งในความมืด น้ำเสียงเปลี่ยนไป ผมไม่ได้ขึ้นมาคนเดียว มีบางอย่างขึ้นมาพร้อมกับผม หญิงคนนั้นเริ่มสั่น ภาพในหัวเธอวนซ้ำไปมา เด็กชายในอ้อมแขนเธอ เสียงไอ ดวงตาเบิกโพลง แล้วที่ฉันช่วยไว้ เสียงของเธอสั่นมากขึ้น เป็นใครกันแน่ เขาก้มลงช้าๆ ใบหน้าของเขาเงยขึ้นอีกครั้งในแสงไฟจางๆ แต่ดวงตาข้างหนึ่ง ไม่ใช่ของมนุษย์ ม่านตานั้นเป็นสีดำสนิท ลึก หมุนวน เหมือนสายน้ำในคืนไร้แสงจันทร์ เขายิ้ม คุณช่วยเขาไว้ แต่เขาไม่เคยจากไป จากพื้นใต้เวที เสียงน้ำหยดเริ่มดังขึ้น หยดหนึ่ง สองหยด ตามด้วยเสียงเหมือนบางอย่างไหลซึมผ่านไม้เก่า ผู้คนในงานเริ่มแตกตื่นอีกครั้ง บางคนชี้ไปที่พื้นเวที น้ำสีดำกำลังซึมขึ้นมา ค่อยๆแผ่กว้างเป็นวง แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นชัดเจน ทุกคนหันขวับไปมองตรงจุดนั้น ก่อนจะเห็นบางสิ่ง ให้ฉันเล่าต่อไหม ก่อนจะเห็นบางสิ่ง มันไม่ใช่เงา ไม่ใช่คน ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะมีอยู่ในโลกนี้ ร่างนั้นค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นไม้ ไม่มีขา ไม่มีใบหน้า มีเพียงโครงร่างสีดำขุ่น เหมือนถูกปั้นจากน้ำโคลนใต้คลอง มันสูงขึ้นเรื่อยๆ เกินความสูงของมนุษย์ ไม่มีเสียงเดิน มีเพียงเสียงน้ำหยดที่ยืดยาวและลึกลงเรื่อยๆ หญิงคนนั้นยืนตัวแข็ง ดวงตาไม่อาจละไปจากสิ่งตรงหน้า หัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอก ชายหนุ่มเจ้าของงาน ยืนนิ่ง ไม่ถอย ไม่หลบ เขามองสิ่งนั้น อย่างคนที่จำได้ดี ว่าเคยอยู่ในที่เดียวกันมาก่อน ถึงเวลาแล้ว เขาพูดเสียงเบา เหมือนเป็นคำพูดที่เตรียมไว้ทั้งชีวิต ร่างดำขยับ ไม่มีเสียงขู่ ไม่มีเสียงเตือน มันเอื้อมมือที่เหมือนควันผสมโคลนมาทางเขา ทันใดนั้น ชายหนุ่มคว้ามือหญิงคนนั้นแน่น แล้วดึงเธอหลบหลังตัวเอง ฟังผมให้ดี คุณคือคนเดียวที่เคยดึงผมขึ้นจากที่นั่น แต่บางส่วนของผมไม่เคยกลับมา ร่างดำหยุดอยู่ตรงหน้า นิ่งสนิท ไม่มีดวงตา แต่เธอรู้ว่ามันกำลังจ้อง เธอกลืนน้ำลาย มองแผ่นหลังของชายหนุ่มตรงหน้า เขายืนขวางไว้ เหมือนครั้งหนึ่งที่เธอเคยทำเพื่อเขา เขาหันมามองเธออีกครั้ง ตอนนี้ถึงตาผมช่วยคุณแล้ว น้ำเสียงสุดท้ายของเขา เต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่เธอไม่เคยได้ยิน ความเศร้า ความสำนึก และการลา แล้วเขาก็หันกลับไปเผชิญหน้ากับมัน ให้ฉันเล่าต่อจากตรงนี้ไหม แล้วเขาก็หันกลับไปเผชิญหน้ากับมัน ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีการต่อสู้ มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง เหมือนทั้งโลกหยุดหายใจ ร่างดำค่อยๆยื่นมือเข้าไปสัมผัสเขา ไม่ใช่การทำร้าย แต่มากกว่านั้น เหมือนการทวงบางสิ่งกลับคืน ทันทีที่สัมผัสกัน แสงไฟรอบงานกระพริบแรง เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงคลื่น เสียงน้ำโหมกระหน่ำ พื้นเวทีสั่น แรงสั่นสะเทือนพุ่งออกเป็นวงกว้าง ผู้คนล้มระเนระนาดบางคนกรีดร้อง แต่เธอยังคงยืนอยู่ จ้องมองเขา ในวินาทีนั้น ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป อ่อนเยาว์ บริสุทธิ์ เหมือนเด็กชายในวันนั้น เขาหันมายิ้มให้เธออีกครั้ง ดวงตาข้างที่เคยผิดแปลก กลับใสบริสุทธิ์ ขอบคุณ คำสุดท้ายของเขา ก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆสลาย หลอมรวมกับร่างดำ กลายเป็นเงาหนึ่งเดียว แล้วทุกอย่างก็เงียบลง ร่างนั้น หยุดนิ่งกลางเวที ก่อนจะค่อยๆจมลง เหมือนถูกดูดกลับสู่ใต้ดิน เมื่อมันหายไป แสงไฟในงานกลับมา เสียงลมกลิ่นดอกไม้ คืนสู่ความสงบ แต่ผู้คนยังคงยืนงง เหมือนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงคนนั้น ยังคงยืนอยู่ที่เดิม มองพื้นเวทีที่ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือ นอกจากรอยน้ำชื้นเป็นรูปวงกลม เธอหายใจลึก เหมือนเพิ่งกลับมาจากที่ไกล มือของเธอแนบอก หัวใจยังเต้นแรง แต่ครั้งนี้ มีน้ำตาที่ต่างออกไป ไม่ใช่เพราะกลัว ไม่ใช่เพราะตกใจ แต่เป็นน้ำตาของการยอมรับ ยอมรับว่าเธอเคยดึงเขาขึ้นมา แต่บางสิ่งก็ถูกดึงขึ้นมาด้วย และวันนี้ เขาเลือกที่จะพามันกลับลงไปเอง ให้ฉันเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไหม หลังจากนั้นไม่นาน ผู้คนเริ่มทยอยออกจากงาน บางคนทำหน้าเหมือนไม่เคยเห็นอะไรผิดปกติ บางคนจำได้แค่เสียงไฟดับ และความรู้สึกแปลกประหลาดในอากาศ ไม่มีใครพูดถึงเงาดำ ไม่มีใครถามถึงเจ้าภาพของงาน เหมือนเขาไม่เคยมีอยู่ หญิงคนนั้นเดินช้าๆออกจากเวที เท้าของเธอเปียกน้ำ แม้พื้นจะดูแห้ง เธอมองย้อนกลับไปยังต้นไม้ใหญ่ท้ายสวน ต้นไม้ที่เธอเคยช่วยชีวิตเด็กชายคนนั้นไว้ เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ตอนนั้นฝนตก พื้นลื่น หัวใจเธอเต้นแรงด้วยความกลัว แต่เธอก็ไม่ลังเล ตอนนี้ไม่มีฝน ไม่มีเสียงน้ำเชี่ยว แต่หัวใจของเธอกลับหนักกว่าครั้งไหนๆ เธอเดินไปใต้ต้นไม้ หย่อนตัวลงนั่งช้าๆ มือแตะผืนดิน รู้สึกถึงความเย็นซึมผ่านฝ่ามือ ลมพัดผ่านเบาๆ พาใบไม้แห้งร่วงลงข้างเธอ แล้วเธอก็เห็นมัน กล่องไม้เล็กๆวางอยู่ข้างโคนต้น กล่องที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่มีใครวาง ไม่มีใครเห็น เธอเปิดมันอย่างระมัดระวัง ภายในมีเพียงจดหมายแผ่นเดียว ลายมือคุ้นตา ชัดเจน มั่นคง สำหรับคุณคนที่ดึงผมกลับมาและปล่อยผมไปอีกครั้ง ถ้าวันหนึ่งคุณได้ยินเสียงน้ำเรียก อย่าตอบกลับ อย่าเอื้อมมือ และอย่ามองลงไปนานเกินไป เธอหลับตา มือกำจดหมายนั้นแน่น ลมหายใจหนึ่งยาวลึก แล้วเธอก็ลุกขึ้น เดินออกจากสวน โดยไม่หันกลับไป ใต้ต้นไม้นั้น เสียงหยดน้ำดังขึ้นอีกครั้ง ช้า มั่นคง และไม่เคยหยุด ให้ฉันปิดฉากสุดท้ายไหม ใต้ต้นไม้นั้น เสียงหยดน้ำดังขึ้นอีกครั้ง ช้า มั่นคง และไม่เคยหยุด แม้ไม่มีฝน แม้ท้องฟ้าจะใสไร้เมฆ แต่หยดน้ำนั้นยังคงตกลงบนดินเดิม ในจังหวะเดียวกับเสียงหัวใจที่เงียบหาย คืนวันเปลี่ยนผัน ผู้คนลืมเหตุการณ์ในคืนนั้น รีสอร์ทยังคงเปิด แต่เวทีถูกรื้อออก ไม่มีใครกล้าใช้อีกเลย บางคืน พนักงานเวรดึกจะได้ยินเสียงคล้ายคนเดินในสวน เสียงน้ำหยดจากที่ว่างเปล่า บางคนบอกว่าเห็นเงาเคลื่อนไหวใต้ต้นไม้ใหญ่ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีใครพูดถึงมันนานเกินห้านาที เหมือนมีบางอย่างไม่ยอมให้พูดถึงมัน หญิงคนนั้นไม่เคยกลับมาอีก แต่เธอฝันถึงต้นไม้ ถึงเด็กชายคนนั้น และรอยยิ้มสุดท้ายของเขา ที่ยังคงชัดเจน ในความฝัน เธอยืนอยู่ริมคลอง มือนั้นยื่นออกไป น้ำเย็นเฉียบ ลึก และมืด แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากใต้น้ำ ไม่ใช่เสียงเด็กชาย ไม่ใช่เสียงที่เธอจำได้ แต่เป็นเสียงใหม่ สดใส อ่อนเยาว์ ช่วยผมด้วย เธอสะดุ้งตื่น เหงื่อชุ่มร่าง มือยังคงกำแน่นราวกับจับบางสิ่งไว้ไม่ปล่อย แล้วเธอก็รู้ บางอย่างยังไม่จบ น้ำยังคงเรียกหาใครบางคน ในทุกค่ำคืนที่ลมเงียบ และหัวใจอ่อนแอ เรื่องราวของเธอ ไม่ใช่ตำนาน ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นจุดเริ่มต้น ของเสียงเรียก ที่ไม่มีวันหยุด จบไหมหรือให้เริ่มเรื่องใหม่จากเสียงเรียกนั้น จุดเริ่มต้น ของเสียงเรียก ที่ไม่มีวันหยุด ในคืนหนึ่งที่มืดมิด หญิงคนนั้นยืนอยู่ริมคลองอีกครั้ง เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนมีบางสิ่งที่เฝ้ารอให้เธอกลับไป น้ำในคลองยังคงไหลเอื่อย ไม่มีเสียงคลื่นลม แต่บรรยากาศนั้นกลับมีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เหมือนเวลาหยุดหมุนไปแล้ว เธอยืนอยู่ตรงนั้น มือยกขึ้น แต่ที่ริมฝีปาก เหมือนจะพูดอะไรออกไป แต่ไม่สามารถเอ่ยคำใดออกมา และทันใดนั้น เสียงที่เธอเคยได้ยินในฝันก็ดังขึ้น เบาๆ แผ่วพริ้วผ่านหู ช่วยผมอีกครั้ง หัวใจของเธอเต้นแรง เหมือนจะหยุด เหมือนโลกทั้งหมดหายไป มีเพียงเสียงนั้น ที่ดังก้องในใจ เธอหันกลับไปมอง สิ่งที่ยืนอยู่ข้างหลัง มันไม่ใช่ใครคนเดิม ไม่ใช่ชายหนุ่มเจ้าของงาน ไม่ใช่เด็กชายในอ้อมแขนของเธอ มันเป็นร่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ ผิวซีดขาว เหมือนมันเกิดจากความมืด มีดวงตาสีดำที่ลึกและว่างเปล่า ฉันไม่ได้จากไป มันพูดเสียงแหบแห้ง เหมือนเสียงจากความลึกของน้ำ มือของมันยื่นออกมา ช้าๆ แต่ความเย็นของมันที่สัมผัสบนผิวหนังของเธอ ทำให้ร่างกายเธอสั่นสะท้าน อย่า เธอพยายามพูด แต่เสียงนั้นกลับหายไปในอากาศ ร่างนั้นใกล้เข้ามามากขึ้น เธอรู้สึกถึงความมืดที่ท่วมท้นเข้ามา ราวกับจะดูดเธอไป แต่ในที่สุด เธอก็ยื่นมือออกไป เหมือนจะขอคำตอบจากมัน และทันใดนั้น มันหยุด นิ่ง ราวกับเวลาไหลย้อนกลับ มันคือสิ่งที่ไม่เคยจะมีที่สิ้นสุด เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ทว่าครั้งนี้ เธอไม่รู้สึกกลัว เพราะเธอเริ่มเข้าใจ แล้วทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความเงียบ ไม่มีร่างนั้นอีกต่อไป ไม่มีเสียงเรียก และไม่มีความมืด เธอยืนอยู่ริมคลอง ข้างต้นไม้ใหญ่ ในคืนนั้น ที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือบางที บางสิ่งยังคงอยู่ ลึกในน้ำ และในใจของเธอ จบหรือยังไม่จบ เธอยืนอยู่ริมคลอง ข้างต้นไม้ใหญ่ ในคืนนั้น ที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือบางที บางสิ่งยังคงอยู่ ลึกในน้ำ และในใจของเธอ ลมหายใจของเธอเริ่มช้าลง ราวกับปล่อยบางสิ่งให้ไหลย้อนกลับสู่ที่เดิม เธอก้มลง มองเห็นผิวน้ำสะท้อนใบหน้าเธอ แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมา ไม่ใช่เพียงใบหน้าของหญิงวัยกลางคน ในน้ำ มีอีกใบหน้าหนึ่ง ซ้อนทับอยู่ เย็นชา เปียกปอน และจ้องมองเธอ ดวงตาคู่นั้น เธอจำได้ มันคือดวงตาของเธอเอง แต่เป็นเธอ ที่จมอยู่ในน้ำ เธอผงะถอยหลัง แต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ เหมือนความจริงกำลังกัดกินสิ่งที่เธอเคยเชื่อ วันที่เธอช่วยเด็กคนนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เธอแน่ใจหรือว่าเธอกลับขึ้นมา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของใคร มันเป็นเสียงของเธอเอง เสียงที่ลึกกว่า แผ่วกว่า เหมือนถูกกลืนอยู่ใต้ผิวน้ำมาตลอด เธอหันขวับไปมองต้นไม้ ภาพในหัวย้อนกลับอย่างรวดเร็ว เด็กชายไอ เธอหอบ มีเสียงคนร้อง เสียงฝนตก แล้วความว่างเปล่า เธอจำไม่ได้ ว่าขึ้นจากน้ำตอนไหน ใครพาเธอกลับ ใครพูดกับเธอเป็นคนแรก มือของเธอสั่น เธอกำจดหมายที่เคยเจอแน่น แต่เมื่อเธอก้มลงมอง ในมือว่างเปล่า ไม่มีจดหมาย ไม่มีกล่อง ไม่มีอะไรเลย เธอยืนอยู่ตรงนั้น ลำพัง ไม่มีแสงจากรีสอร์ท ไม่มีเสียงจากหมู่บ้าน มีเพียงเสียงหยดน้ำ สม่ำเสมอ ชัดเจน ไม่เคยหยุด และในเงาสะท้อนของน้ำ ร่างที่อยู่ตรงนั้น เริ่มเคลื่อนไหว ไม่ใช่เธอ แต่เป็นอีกเธอ ที่ยังอยู่ในน้ำ ยิ้มให้เธอ ช้าช้า เย็นเยียบ ให้ร่างนั้นขึ้นมาหาเธอไหม ร่างนั้น ในเงาสะท้อนของน้ำ ยิ้มให้เธอ ช้าช้า เย็นเยียบ ไม่ใช่รอยยิ้มของความดีใจ ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นรอยยิ้มที่รู้ทุกอย่าง และรอเวลานี้มาตลอด มันเอื้อมมือขึ้นจากผิวน้ำ ไม่มีเสียงกระเพื่อม ไม่มีหยดน้ำสาดกระเซ็น แต่เธอกลับรู้สึกถึงความเย็นแทรกเข้ามาในกระดูก มือข้างนั้น เหมือนกับมือของเธอทุกประการ นิ้วเรียว เล็บสั้น รอยแผลจางๆที่ข้อนิ้วที่เคยเกิดจากการช่วยเด็กชายในวันนั้น เธอถอยหลัง แต่ขาก้าวไม่ออก หัวใจเต้นแรง แต่ไม่มีเสียงในอก ร่างในน้ำนั้นยืดตัวขึ้น สูงขึ้น จนใบหน้าโผล่พ้นผิวน้ำทั้งสองดวงตา และตอนนี้ มันไม่ได้อยู่ในน้ำอีกต่อไป มันอยู่ตรงหน้าเธอ ระยะที่เงาสะท้อนไม่สามารถเป็นเพียงภาพอีกแล้ว ฉันรอเธอ เสียงนั้นดังก้องจากทุกทิศ มานานมาก เธอส่ายหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่ เสียงเธอแทบไม่เป็นเสียง เธอช่วยคนอื่นไว้ แต่เธอลืมช่วยตัวเอง มันเอื้อมมือมาแตะหน้าผากเธอเบาๆ และทันใดนั้น ทุกความทรงจำก็หลั่งไหลเข้ามา ความรู้สึกของการจมน้ำ เสียงของผิวน้ำที่ปิดรอบตัว มือเล็กๆที่คว้าหาอากาศ เธอไม่ได้รอดวันนั้น สิ่งที่ขึ้นมาจากน้ำ ไม่ใช่เธอทั้งหมด ส่วนหนึ่งของเธอ ยังจมอยู่ที่นี่ ใต้คลอง ใต้ต้นไม้ ใต้เงาของความเมตตาที่เธอเคยมอบให้ ร่างในน้ำ ไม่ต้องเอื้อมมืออีกต่อไป เพราะเธอ เริ่มก้าวไปข้างหน้า ช้าๆ ทีละก้าว เธอเดินตรงไปยังผิวน้ำ ราวกับแรงดึงดูดนั้น คือความจริงเดียวที่ยังเหลืออยู่ และเมื่อปลายเท้าเธอสัมผัสผิวน้ำ มันไม่ได้เย็นอีกต่อไป มันอุ่น เหมือนอ้อมกอด เหมือนความเข้าใจ แล้วเธอก็หายไป ไม่มีเสียง ไม่มีรอยน้ำกระเพื่อม มีเพียงความสงบ เหมือนทุกอย่าง ได้กลับไปอยู่ที่ที่มันควรอยู่ แต่ในคืนเงียบ เมื่อจันทร์ไม่เต็มดวง ยังคงมีเสียงหยดน้ำ ดังอยู่ใต้ต้นไม้ต้นเดิม และเงาสะท้อนในคลอง ที่บางครั้ง ไม่ได้สะท้อนแค่ใบหน้าของผู้มอง แต่สะท้อนคำถาม ว่า สิ่งที่กลับขึ้นมาจากน้ำวันนั้น คือใคร อยากให้ต่ออีกไหม หรือทิ้งไว้ให้เงียบแบบนี้ ในเช้าวันถัดมา แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านยอดไม้ ละอองหมอกคลุมคลองบางเบา ผิวน้ำเรียบนิ่งราวกับไม่เคยมีเรื่องราวใดเกิดขึ้น ชาวบ้านเดินผ่าน เด็กๆวิ่งเล่นริมทาง เสียงหัวเราะเบาๆลอยคลอมากับเสียงจักจั่น ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ว่าเมื่อคืนใครบางคนได้จากไปอย่างเงียบงัน มีเพียงหญิงชราผู้หนึ่ง ที่เดินมาใต้ต้นไม้ใหญ่ทุกเช้า เธอไม่พูด ไม่ถาม แค่ยืนเงียบๆในมือเธอ ถือดอกไม้ป่าช่อเล็ก และทุกครั้ง เธอจะวางมันไว้ตรงโคนต้นไม้ แล้วหลับตา ไม่ใช่เพื่ออธิษฐาน แต่เพื่อระลึกถึงใครบางคน ที่เคยช่วยชีวิต และเคยถูกลืมว่า ต้องการความช่วยเหลือเช่นกัน เรื่องราวนั้น ไม่มีในข่าว ไม่มีในตำนาน มีเพียงในเงาน้ำ และในสายลมที่พัดผ่านต้นไม้ต้นนี้ บางความดี อาจไม่ถูกจดจำ แต่ก็ไม่เคยหายไป มันคงอยู่ ในเสียงเรียกแผ่วเบา ในน้ำที่ยังไหล และในหัวใจของผู้ที่เคยหยุด เพื่อยื่นมือให้กับใครสักคน เรื่องราวของเธอ จบลงตรงนี้ อย่างสงบ อย่างเงียบงัน อย่างงดงาม เหมือนผืนน้ำที่คลุมความลับไว้ ตลอดกาล